ค่ะไปกันที่อีกหนึ่งเรื่องนะคะได้มีการเร่งสร้างบ้านใหม่ค่ะทดแทนหลังเก่าที่สภาพทรุดโทรมค่ะให้แก่หม่อมหลวงจีรจันทร์เกษมศรีคาดแล้วเสร็จพร้อมที่จะส่งมอบบ้านในวันแม่แห่งชาติที่จะถึงนี้ค่ะ
ค่ะ
นายบุญพาดรักนุ้ยนายอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาติดตามความคืบหน้าการก่อสร้างบ้านหลังใหม่ให้แก่หม่อมหลวงจีรจันทร์เกษมศรีหรือหม่อมแต๋วหรือที่ชาวบ้านเรียกว่ายายแต้วค่ะซึ่งอาศัยอยู่กับสามีนายรื่นประทุมมณีสภาพบ้านปัจจุบันเก่าแล้วก็ทรุดโทรมมากนะคะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็ได้โดนลมกันโชกแรงได้รับความเสียหายแต่ว่าทางอำเภอสะเดาร่วมกับเทศบาลเมืองสะเดาได้มาซ่อมแซมให้สามารถอาศัยอยู่ได้แต่สภาพก็ยังทรุดโทรมนะคะด้านนายทรงพลสวัสดิ์ธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาก็มีความห่วงใยค่ะเมื่อได้รับการรายงานจากอำเภอสะเดาจึงได้ให้รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาพร้อมด้วยเหล่ากาชาดจังหวัดสงขลาและสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสงขลาให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นไปแล้วเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคมที่ผ่านมาและขณะนี้หม่อมแต๋วนะคะก็ได้รับการบริจาคที่ดินจากนายพัฒนพงษ์จารุลักษณาเจ้าของวิทยุชุมชนอำเภอสะเดาได้บริจาคที่ดินเพื่อที่จะสร้างบ้านหลังใหม่ทดแทนหลังเก่าที่ทรุดโทรมบนเนื้อที่1คูหาขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการก่อสร้างค่ะ
ค่ะ
นายบุญพาดรักนุ้ยนายอำเภอสะเดากล่าวว่าจังหวัดสงขลาร่วมกับที่ว่าการอำเภอสะเดานะคะพร้อมด้วยทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะก็ได้ร่วมแรงร่วมใจสร้างบ้านให้หม่อมแต๋วซึ่งได้งบประมาณแล้วก็วัสดุก่อสร้างมาจากการบริจาคทั้งสิ้นนะคะอาทิกาชาดจังหวัดสงขลาค่ะกิ่งกาชาดอำเภอสะเดาสำนักงานพัฒนาและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสงขลาเนื่องจากสามีของหม่อมแต๋วเป็นคนพิการค่ะจึงได้รับงบประมาณปรับปรุงคนพิการจำนวน 20,000 บาทและงบประมาณบางส่วนก็ได้รับการบริจาคจากภาคเอกชนผู้ประกอบธุรกิจในพื้นที่อำเภอสะเดาและประชาชนทั่วไปที่บริจาคผ่านบัญชีซึ่งขณะนี้นะคะก็มียอดรวมทั้งสิ้นประมาณ 100,000 บาทในส่วนของแรงงานนะคะทางอำเภอสะเดาก็มีชุดปฏิบัติการซ่อมแล้วก็สร้างโดยกำลังอาสาสมัครรักษาดินแดนอำเภอสะเดาแล้วก็ได้ประสานไปยังหน่วยงานทหารในพื้นที่ด้วยนะคะ
ค่ะ
อาทิกำลังตชด437สะเดาหรือว่าทหารหน่วยเฉพาะกิจกองร้อยทหารราบที่5021ร่วมกันก่อสร้างบ้านโดยใช้เวลาประมาณ30วันค่ะซึ่งขณะนี้ความคืบหน้าของการก่อสร้างก็อยู่ประมาณ 20% แล้วนะคะเนื่องจากว่าช่วงนี้มีฝนตกเกือบทุกวันแต่ว่าหลังจากวันนี้ปริมาณฝนอาจจะน้อยลงนะคะแล้วก็ขอกำลังมาเพิ่มแล้วค่ะซึ่งคาดว่าบ้านหลังใหม่จะแล้วเสร็จพร้อมเข้าอยู่ได้ภายในวันที่10 สิงหาคมนี้แล้วก็จะมีการมอบบ้านหลังดังกล่าวเนื่องในวันมหามงคล 12 สิงหาคมวันแม่แห่งชาติที่จะถึงนี้ค่ะ